Come on!
สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่ามารีวิวให้ชมกันสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของเราเป็นครั้งแรก ก็สามารถเข้าไปกดติดตามพวกเรากันได้ที่ช่อง SuriSofiaStory เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรีวิวของเล่นของสะสมแบบนี้
You have a metal arm? That is awesome!
สำหรับของเล่นที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ ก็เป็นตัวละครที่มีบทบาทอย่างมากในภาพยนตร์เรื่อง CAPTAIN AMERICA Civil War เขาคนนั้นก็คือบักกี้บานหรือ Winter Soldier นั่นเอง จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรีวิวกันเลย Winter Soldier หรือ เอ็ม เอ็ม เอส สามห้าหนึ่ง จากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบหก ก็อ้างอิงมาจากภาพยนตร์เรื่อง CAPTAIN AMERICA Civil War เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องแกะกันดูเลย เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดล figure และอุปกรณ์จาก Winter Soldier มาดูกันที่โมเดล figure กันก่อนเลย ในส่วนหัวของ Winter Soldier ทาง Hot Toys ก็ได้มีการปั้นหัวออกมาใหม่ ซึ่งปั้นออกมาได้เหมือนกว่าเวอร์ชันที่แล้ว รวมทั้งชุดของ Winter Soldier ที่ทำมาจากผ้าล่ม ซึ่งแตกต่างจากเวอร์ชั่นที่แล้วที่ทำจากชุดหนัง ซึ่งชุดหนังเนี่ยลอกหมดทั้งตัวเลย ซึ่ง Hot Toys ก็น่าจะทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเลยหลีกเลี่ยงการใช้ชุดหนังอีกต่อไป ในส่วนของแขนของ Winter Soldier ซึ่งในหนังเนี่ยจะเป็นแขนเหล็ก แต่ว่าในส่วนของโมเดลตัวนี้จะทำมาจากพลาสติก ซึ่งใช้การลงสีให้ดูเหมือนเป็นเหล็กจริงๆ ซึ่งก็จะมีความเงางามวิบวับแบบนี้เลย มาดูกันที่จุดต่อจุดขยับกันบ้าง ซึ่งแขนทั้งสองข้างเนี่ยก็สามารถดัดท่าเล่นท่าได้ตามใจชอบเลย มาดูกันที่อุปกรณ์เสริมอื่นๆกัน ซึ่งอุปกรณ์ที่แถมมาก็จะมีปืนกลมาให้อีกหนึ่งอัน ซึ่งปืนกลตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นให้พอสมควร นี่เราสามารถบรรจุกระสุนได้แบบนี้เลย แล้วก็สามารถเลื่อนทำเป็นขาตั้งแบบนี้ก็ได้ ส่วนตรงท้ายก็จะขยับออกมาได้นิดนึง ในส่วนของชุดมือก็จะมีชุดมือแถมมาให้เยอะเลย ก็จะมีทั้งในมือที่เป็นแบบธรรมดาและมือที่เป็นแขนเหล็ก แล้วก็จะมีชุดฐานซึ่งมีโลโก้ของ CAPTAIN AMERICA Civil War และมีชื่อของ Winter Soldier ติดอยู่ โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับ Winter Soldier อาจจะมีของและอุปกรณ์มาให้ไม่เยอะ แต่ว่าตัวโมเดลสามารถทำออกมาได้สวยงามมากๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Winter Soldier จากภาค Captain America Civil War ถ้าใครที่ตามเก็บโมเดล figure จากภาค Captain America Civil War ห้ามพลาดตัวนี้เลยเด็ดขาดสำหรับคลิปต่อไปเราจะนำของเล่นของสะสมตัวไหนมารีวิวให้ชมกันอีกนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามกันดูได้ในช่อง SuriSofiaStory สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ